เฉลยแล้วเกิดอะไรขึ้น ชื่อลิซ่า BLACKPINK ติดเทรนด์weiboในจีน ชื่อลิซ่าพุ่งติดเทรนด์ แม้บัญชีอย่างเป็นทางการจะถูกปิดไปแล้ว แต่ลิซ่า BLACKPINK กลับทะยานติดเทรนด์บน weibo สื่อโซเชียลชื่อดังของจีนอีกครั้ง เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา หลังจากการปรากฏตัวของ BLACKPINK ได้ไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอนในอังกฤษ คำค้นว่าสไตล์งานเลี้ยงลิซ่าก็ทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของการค้นหาที่ร้อนแรงของ China Weibo ในอันดับที่ 1 ในส่วนความบันเทิงทันที ลิซ่ากลายเป็นไวรัลในประเทศจีนทันทีสำหรับสไตล์ที่หรูหราและประณีตของเธอในงานเลี้ยง ในชุดราตรีผ้าทูลปักเลื่อมสีฟ้าอ่อนที่มาพร้อมผ้าคลุมไหล่สง่างาม เสริมด้วยรองเท้าส้นสูง มีเมทัลลิกและสร้อยคอเพชร โพสต์เกี่ยวกับการปรากฏตัวของลิซ่าในงานเลี้ยงดังกล่าว ตอนนี้มียอดไลค์เกิน 100,000 ครั้งในเวลาเพียง 7 ชั่วโมง บนweibo ทำให้เป็นโพสต์ที่มีคนกดไลค์มากที่สุดที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ แฮชแท็กสไตล์งานเลี้ยงลิซ่า มีผู้อ่านมากกว่า 110 ล้านคน ทำให้เป็นหนึ่งในหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในweiboในปัจจุบัน เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาบัญชีweiboของลิซ่าถูกปิดตัวลง ทำให้เกิดข่าวลือว่าลิซ่าถูกขึ้นบัญชีดำในประเทศจีน เนื่องจากการแสดง Crazy Hot ที่เป็นที่ถกเถียงอย่างดุเดือด ผลพวงจากการแสดงดูเหมือนจะทำให้เกิดการปิดบัญชีweiboของลิซ่าขึ้น เนื่องจากจีนรักษากฎการเซ็นเซอร์ที่เข้มงวด ดำเนินการอย่างรวดเร็วต่อเนื้อหาที่ทำให้เกิดการโต้เถียงขึ้น